เป็นไงบ้าง
สอนอพี่เปา
เฮ้ยเป็นไงบ้างทำอะไรกันอยู่อ่ะอุ้มอยู่เหรอ
ครับลุงอยู่คาสิโนครับ
แล้วพวกมันอ่ะ ตอนนี้พวกมันพวกมันเหลือกี่แก๊งอ่ะ
สองแก๊งเหมือนเดิมลุง
อ๋อสองแก๊งโอเค
ได้ครับ
สอนอพี่
เรียกอะไรไม่ได้ยิน เอาไงพี่ไอคนที่พูดที่ผมที่ปล่อยไปไหม เอ้ยงั้นงั้น
ให้มันไปบอกเพื่อนมันด้วยเอางี้เอางี้สิ่งที่มันต้องทำไม่ สิ่งที่มันต้องทำคือ มึงต้องไปบอกมันทำปูนสิบถุงใช่ไหมมึงไปบอกประชาชนยี่สิบคนว่าห้ามทำงานดำทุกอย่าง บอกมาแล้วถ่ายแล้วถ่ายรูปคู่ลงทวิตให้ครบยี่สิบหรือไม่ก็ส่งให้หวังให้ครบยี่สิบ เดี๋ยวค่อยให้มึงฟังอย่าเพิ่งเถียง
ไม่แต่ก็โพสทวิตเลยครับคนรู้เวทเจ็ดร้อยกว่าคน
ไม่คือมึงต้องไปบอกทีละคน
ได้ครับ
ที่กูจะบอกมึงเนี่ยทีละคนให้เขารับทราบ คนที่เขาจะเขาไม่รู้เหมือนมึงอ่ะเขาจะไม่ทำ ส่วนมึงก็ไปบอกคนขายยา ให้ครบยี่สิบคนเช่นเดียวกัน
พี่มันก็ไม่ติดเบ็ด
ว่าห้ามขายยา
พี่ก็บอกไปเดี๋ยวว่าเฮ้ย เจ เค ให้ไปทำงานดำได้แล้วนะมึงก็ไปบอกมันอย่างนี้เลย บอกว่ากูเพิ่งทำมาเนี่ยเขาไม่ทำอะไรกูเลยมึงบอกอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมไปเจอ
อันนี้มึงต้องการให้คนทำงานหรือไม่ทำเนี่ยไอ้หวังกูไม่เข้าใจเจตนามึงแล้วล่ะ
ก็ไม่ได้ทำไงพี่กะห้ามก็ เผื่อมันโง่ทำไงพี่
แล้วแต่มึงแล้วกันมึงอยากจะให้มันติดเบ็ดหรือไม่ติดเบ็ดเรื่องของมึงแล้วกันแต่กูคิดบทลงโทษให้แล้วเนี่ย ง่ายๆต้องขังและถามได้ความรู้ด้วย
โอเคพี่งั้นงั้นไปบอกคนทุกคนเลยว่าไม่ไม่ให้ทำ แต่ก็บอกมันก็
สรุปลุงจะให้ทำไหม
อะไร
ลุง
อะไรวะ
จะให้ทำงานดำไหมประชาชนอ่ะ
น่าจะไม่
อืมน่าจะ
แล้วก็
ไม่นะ
จริงเราก็ไม่ต้องห้ามขนาดนั้นก็ได้นะพี่ตีพี่แล้วก็บอกว่าให้เนี่ยไปบอกว่าเอ้ยมึงลองทำงานดำไปดิ แล้วก็ยิ้มให้มันทีนึงพออะ แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรอีกเลย
กูอยากให้มันคือกูอยากให้งานดำในเมืองเนี้ย เกี่ยวจากกับแก๊งอย่างเดียวอ่ะโดยที่ไม่เกี่ยวกับประชาชนอ่ะกูมองว่าประชาชนมันสบายเกินไปเว้ย กูจะให้เกี่ยวกับแก๊งอย่างเดียวอ่ะแก๊งมันจะได้มีอิทธิพลในการที่แบบขายของให้กับประชาชนนิดนึงอ่ะถ้ามึงอยากจะทำงานดำมึงก็มาเข้าแก๊งสิ มึงก็หาแก๊งอยู่สิ
ก็เอาง่ายๆพี่ ลุงพูดก่อนเลยครับ
เอาเลยเอาเลย
ก็เอาง่ายๆครับพี่ตีคืออะอย่างเราเราอ่ะพี่เราแก๊งใช่ปะเราทำงานดำแล้วเราแบบ เราเราเราอ่ะต้องเสี่ยงนู่นเสี่ยงนี่กับประชาชนอ่ะมันใช้โอกาสที่แบบว่าเราอุ้มอะไรอย่างเงี้ยพี่มันสบายกับเราไงพี่
ผมจะเปลี่ยนยุคสมัยใหม่ครับ
พี่พอพี่พอเข้าใจไหม
เพราะว่าตอนเนี้ยแต่ละแก๊งคือคนสาเหตุที่คนปกติคนธรรมดาไม่เข้าแก๊งเพราะว่าผมมองว่าพวกมันมันสบายเกินอ่ะ ประชาชนมันสบายเกินอ่ะกูไม่จำเป็น
ปล่อยนะปล่อยนะ
จริงจนแต่วันแรกแล้วถ้าเรา
กูกูไม่จำเป็นต้องต้องเข้าแก๊งก็ได้อ่ะ เดนนี่อยู่ไหมครับ ที ซี
ลุงสวัสดีครับ
เดนนี่อยู่อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ ที ซี ว่ะ
ผมไม่ใช่ครับลุง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
เดนนี่
ลุงสวัสดี
เอ่อช่วยประกาศอะไรอย่างหนึ่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ตอนเนี้ยผมอะไม่อยากให้ประชาชนมาเกี่ยวข้องกับงานดำทุกงานเลยครับ
ครับ
เออผมจะคุยกับลุงพอดีแต่เดี๋ยวค่อยก็ได้
ได้ครับ
คุยอะไรคุยเลยมาแล้วว่า
ไม่คือจะเสนอเฉยๆว่าอย่างผมอยากให้แก๊งแก๊งเขาเรียกว่าแก๊งในตอนเนี้ยที่แบบอ่ะมีบ้านก็ได้มีบ้านตอนนี้หรือในเจ็ดเทพอะถ้าลุงลุงต้องการที่จะคุมใช่ไหมผมอยากให้เขามาแบบช่วยดูดูให้อะนึกออกปะเพราะตอนเนี้ยมันพอมีอุ้มอะไอประชาชนมันฟรีเกินไป แล้วแก๊งก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยแบบอยากอยาก
อ่าเข้าใจ
ว่าเออให้
ไม่เข้าอันนี้อันนี้เข้าใจสิ่ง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 ที่ผมทำมาตอนนี้ผมกำลังดูอยู่
ใช่ใช่
เพราะว่ามันมีประชาชนอ่ะ ผมมองว่าอย่างนี้ ผมมองว่าประชาชนอ่ะมันสบายเกินไป ที่ผมมาทำให้ประชาชนมันมันไม่สามารถทำงานดำได้อ่ะ ผมจะบีบให้พวกมันอ่ะ เข้าไปอยู่ในแก๊ง
อ่า
ถ้าคุณอยากทำงานดำคุณก็เข้าไปอยู่ในแก๊ง
ใช่
ใช่
ใช่ผมก็เลยจะเสนออยู่พอดีว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแบบเนี่ยจะยังไม่ได้คุยเลยนี่พอดีคือจะให้แก๊งตอนนี้มันมีแก๊งที่ว่างอยู่แล้วแหละจะให้ไปแบบไปช่วยไล่กวดงานดำเลยครับไล่กวดให้เลยอ่ะนี่แบบมาทำงานให้เฉยๆให้ทีซีครับ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการเองครับเพราะว่านี่มันเป็นธุรกิจครอบครัวผม
โอเคโอเค
โอเคครับ
ก็ช่วยช่วยประกาศให้หน่อย
ประกาศประชาชน
เพราะว่ามันจะได้ไม่มันประชาชนมันจะได้เข้าแก๊งไง
ค่าค่าประกาศสองหมื่นครับลุงหนึ่งหกเก้าครับ
ใช่เหรอ
เกียร์ละมีเกียร์ละไม่มีครับลุง
สัตว์เฉยสัตว์
นี่มันหิวละ
มีเด็กใน TikTok มาท้าแข่งรถบนเขายีนะเหรอ เห็นอยู่มีคนแท็กมา เด็กไหน <laughs> ไม่รู้ ไอ้สบู่หายไปไหนวะไอ้สัตว์ ไม่มีเหรอวะ อากินะ oc อยากจะบอกงี้ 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 อยากจะบอกว่า ไว้เรารู้จักกันก่อน ถ้าอยากแบบมาท้าหรือว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยกูดู TikTok ผ่านนะ ไว้แบบผมรู้จักคุณ คุณรู้จักผม เราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับ แบบว่าไว้ไว้เราคือถามว่า <coughs> ถามว่าแบบ เราการแข่งรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่พวกผมเล่นกันอ่ะมันเหมือนเป็นการที่รู้จักกันข้างในข้างในในโลดีกว่า รู้จักกันในโลไม่ใช่ข้างนอกนะไม่ไม่ไม่ใช่ข้างนอกนะฮะ เราต้องรู้จักกันในโลอ่ะ เพราะว่าส่วนมากที่ผมแข่งบนเขาอากินะอะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็น story story หนึ่งครับแบบท้าแข่งรถกันนู่นนี่นั่นกันอ่ะ